สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนนะคะ เนื่องจากถ่ายคลิปผ่านกระจกรถไฟภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ ดูแบบนี้กันไปก่อนนะ เดี๋ยวนันนี่พามาแก้มือใหม่จ้า หยุดยาวสามวันหลายคนคงได้พักผ่อนอยู่บ้านกันกับครอบครัวกันนะคะ ปกติหยุดยาวๆแบบนี้นันนี่จะต้องออกไปหาถ่ายคลิปแล้วนะคะเนี่ย แต่ดูจากสภาพอากาศแล้วนันนี่ขอพักผ่อนก่อนนะคะ <laughs> ออกจากห้องแอร์ไม่ได้เลยค่ะ ค่าไฟบานแน่เดือนนี้ ยังไงพี่ๆก็ช่วยดูโฆษณาให้หนูได้มีรายได้หน่อยนะ เงินที่ได้มาก็เอามาเติมน้ำมันบ้าง จ่ายค่าปรับตำรวจบ้าง และค่าครีมอีกนิดหน่อย ถือว่าช่วยๆกันค่ะ <laughs> เปิดคลิปมาขออนุญาตพูดไปเรื่อยก่อนนะ อยากจะบอกว่าวันนี้คลิปยาวแปดนาทีเลยนะคะ น่าจะยาวที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยแหละ ตามคำเรียกร้องเลยค่ะ หลายคนอยากให้ทำคลิปยาวๆทำให้ละนะ หนูทำแล้วก็ดูให้หนูจนจบหน่อยล่ะ <laughs> ที่ไม่ทำคลิปยาวๆก็มีเหตุผลนะคะ ไม่รู้จะฟังขึ้นหรือเปล่า พอคลิปมันยาวเลยไม่รู้จะบรรยายอะไรเข้าไปค่ะ <laughs> มันก็เลยต้องพูดไปเรื่อยออกทะเลแบบนี้แหละ หลายคนอาจจะรำคาญนันนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเกือบจะสองนาทียังเข้าสาระไม่ได้เลย ถือว่าเป็นสไตล์ของช่องนี้แล้วกันนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องจริงๆขอพูดอีกนิดนึงละกัน มีหลายท่านมาคอมเมนต์ว่าทำไมเป็นผู้ชายต้องพูดคะขาด้วย บางคอมเมนต์ก็พูดแรงเหมือนกันนะคะ หนูขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันว่าหนูเป็นกระเทยค่ะ สะดวกพูดค่ะมากกว่า ถ้าใครไม่ชอบนันนี่ต้องขอโทษด้วยนะ หนูปรับตรงนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ มาค่ะ ได้เวลาเข้าเรื่องสักที วันนี้พามาชมงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงอีกเหมือนเดิมค่ะ มาชมกันยาวๆแบบจุใจเลยนะ โดยวันนี้พามาอยู่กันที่สัญญาที่ สี่ขีดสาม สัญญาที่ สี่ขีดสาม จะเป็นงานก่อสร้างยาวตั้งแต่นวนครมาจนถึงบ้านโพค่ะ และจุดที่พามาชมในวันนี้คือช่วงที่ผ่านอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถึงแม้ว่าสัญญาข้างเคียงที่มีสถานีอยุธยาที่กำลังติดปัญหายังไม่สามารถก่อสร้างได้ แต่อยากจะบอกว่าจุดอื่นๆในจังหวัดอยุธยาก็ก่อสร้างไปได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะ อย่างเช่นช่วงบางปะอินที่กำลังพามาชมล่าสุดก่อสร้างคืบหน้าไปเยอะแล้วเหมือนกัน ถูกต้องที่สุดเลย จุดไหนที่สามารถทำได้ก่อนก็ทำไปก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องรอ ส่วนจุดไหนที่มีปัญหาก็ค่อยปรับแก้กันไปเนาะ มาดูในส่วนของงานวันนี้กันดีกว่าค่ะ จากที่ดูเห็นจะเป็นงานเสาตอม่อซะส่วนใหญ่ ล่าสุดมีเห็นการก่อสร้างเสาตอม่อเสร็จแล้วหลายจุดค่ะ ก็น่าจะเตรียมติดตั้งสะพานคานทางวิ่งกันเร็วๆนี้ จุดนี้เป็นจุดที่คืบหน้าที่สุดพิกัดตรงสถานีรถไฟบางปะอินค่ะ ถ้าหากมองข้ามมาจากเมืองบางปะอินก็อลังการไม่เบานะคะ ติดตั้งสะพานคานทางวิ่งครบเมื่อไหร่จะอลังการงานสร้างกว่านี้อีกค่ะ บางจุดก็ยังอยู่ระหว่างงานก่อสร้างฐานเสาเข็มกันอยู่เลยค่ะ ก็ทยอยทำกันไปเนาะ ด้วยเครื่องมือเครื่องไม้ที่ไม่เพียงพอด้วยแหละ แต่แค่เห็นเครื่องจักรเข้าพื้นที่เต็มพิกัดแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ เหมือนที่เคยมีคนพูดไว้เลยค่ะ ว่าถ้ายังไม่เจาะเสาเข็มอย่าเพิ่งดีใจไป ว่าไปบางทีงานเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วยกเลิกโครงการก็มีเหมือนกันนะคะ <laughs> ขำๆกันไปนะคะ ทำมาขนาดนี้ไม่มียกเลิกแน่นอนจ้า แต่แอบหวั่นๆใจช่วงสถานีอยุธยาอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบเนาะ แต่ก็เอาใจช่วยอยู่นะ ทุกอย่างต้องหาทางออกกันได้ค่ะ ขอให้ฟังเสียงประชาชนเป็นหลักแล้วกันเนาะ แต่เร็วหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ เสียเวลาเท่ากับเสียโอกาสค่ะ นั่นบ่นอีกละว่าจะไม่แล้วนะคะเนี่ย <laughs> จะว่าไปก็เสร็จเยอะแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย สำหรับช่วงบางปะอินนั้นนี่เพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเองค่ะ ครั้งแรกมาปีที่แล้วกำลังเคลียร์ลิงก์พื้นที่เตรียมพื้นที่ก่อสร้างกันอยู่เลยเนาะ แป๊บเดียวก็ปีหนึ่งแล้วเร็วเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นอีกสัญญานะ ใบ้ให้อักษรย่อสัญญาที่สี่ขีดเจ็ด ภายในหนึ่งปีน่าจะไปเป็นสิบสิบรอบแล้วมั้งเนี่ย ดูความลำเอียงเขาสิคะ ไม่รู้ว่าที่สระบุรีมีอะไรดี ไม่ได้ว่าใครนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยแหละ <laughs> พูดมายาวๆไม่พูดเรื่องรายละเอียดของสัญญาคงไม่ได้เนาะ เอาดีๆนะคะ พูดไปเรื่อยแบบนี้แต่ไม่รู้ว่ามีใครชมมาถึงตอนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> สำหรับงานก่อสร้างช่วงบางปะอิน เป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฟสที่หนึ่งช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาค่ะ และมีเฟสต่อไปจากนครราชสีมาถึงหนองคายเชื่อมต่อไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว โดยช่วงที่ผ่านอำเภอบางปะอินตั้งอยู่ในสัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครบ้านโพค่ะ เป็นงานก่อสร้างโครงสร้างแบบยกระดับตลอดแนว ระยะทางโครงการ ยี่สิบสาม กิโลเมตร หรือประมาณ สิบสี่ ไมล์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า ซี เอส เอ็น ดับบลิว อาร์ เอ เอช อ่านยากมาก <laughs> ถ้านันนี่พูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ผลงานก่อสร้างปัจจุบันณเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การก่อสร้างจะยังดูไม่ได้เยอะมาก แต่ขณะนี้เรียกได้ว่าผู้รับจ้างได้เข้าพื้นที่ก่อสร้างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ต่อจากนี้ไปก็น่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ปีหน้าทุกอย่างน่าจะชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ อีกอย่างช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากนันนี่เห็นใจพี่ๆเขาเหมือนกันนะคะ ขนาดตัวเองเดินตากแดดแค่วันเดียวยังจะเป็นลมเลยค่ะ <laughs> สู้ๆกันต่อไปนะ นันนี่เป็นกำลังใจให้จ้า ไม่รู้ว่าได้วันหยุดช่วงสงกรานต์กันหรือเปล่าเนาะ ถ้าได้วันหยุดก็ถือว่าดีเลยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะคะ ใครชมมาถึงตอนนี้รายงานตัวมาหน่อยค่ะ ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นันนี่ด้วยนะคะ อี พี ต่อไปสัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแบ่งปันกันอีกเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ บาย